สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Gaokun และ roblox DigimonMaster ซีรีส์สั้น EP ที่ 29 นะครับผม เย้ episode นี้เนาะก็ต้องบอกว่าเป็นที่รอคอยของใครหลายๆคนแน่นอนนะฮะ เพราะว่าผมจะรวบรวมปัญหาที่ทุกคนได้พบเจอกันมานะครับผม แล้วก็ในส่วนของการแนะนำผู้เล่นใหม่ 2024 ทุกๆคนด้วยนะครับผมเนาะ ปัญหาที่ผมจะยกมานำเสนอก็จะเป็นปัญหาพวกของการที่ได้ตัวแล้วทำ quest แล้วแต่แปลงร่างไม่ได้เนาะ ส่วนการแนะนำผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการที่ เป็นแนะนำพวกการอัพ แนะนำการหาเศษอะไรต่างๆเนาะโอเคถ้างั้นเราไปดูกันเลยนะครับผมเนาะส่วนอันแรกเนี่ยผมจะแนะนำในส่วนของ การที่ได้ร่างแล้วแต่ว่า ไม่สามารถปลดได้ ผมยกมา 2 กรณีเนาะซึ่ง 2 กรณีนี้จะเป็นเหตุผลที่ รองรับได้ในระดับหนึ่ง เนาะแต่เราจะไปดูเหตุผลที่ 1 กันก่อนนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ 1 เนี่ยจะเป็นเหตุผลเนาะในส่วนของการที่ quest มันอาจจะ bug แต่ถ้าเราพูดกันถึงเหตุผลที่ 2 จะเป็นเรื่องของเลเวลของเศษ เพราะฉะนั้นเหตุผลหนึ่งเนี่ยมันจะถูกปัดตกโดยง่ายมาก เพราะว่าเหตุผลที่ 2 มีผลรองรับตามภาพที่ทุกคนได้เห็นอยู่ นะฮะ อันนี้คือภาพของตัวละครคุณเบสนะครับ เป็นตัวละครรองเนาะ ซึ่งในภาพเนี่ยมีการปลด quest เป็นที่เรียบร้อยแล้ว quest เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ แต่ยังไม่สามารถปลดในส่วนล่างของบาบามอนได้ เหตุทุกคนเห็นตรงช่องเล็กๆไหมครับผม มันจะเขียนว่าบาบามอน level lock แต่สิ่งที่มันต้องการก็คือ เห็นไหมฮะ ตรงส่วนนี้สีเขียวๆ มันก็เลยตีความได้ว่าเหตุผลที่ใครหลายๆคนทำ quest แล้ว แต่ quest ไม่ปลด หรือตัวมันไม่ปลดเนี่ย ก็คือ เลเวลของเศษไม่พอ ทุกคนก็เลยจะต้องไปเก็บเศษ เพื่อให้มันถึงเป้าของมัน ถ้าผู้เล่นเก่าจะไม่มีปัญหาในส่วนของตรงนี้ ปัญหาเนี้ยจะเกิดกับผู้เล่นใหม่ ค่อนข้างที่จะเยอะ ประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้นผมเลยสรุปได้ว่านะ เหตุผลที่เอามารองรับในส่วนของใครหลายๆคนที่เจอไม่ว่าจะออดิเนมอนหรือบาบามอน X หรืออะไรก็แล้วแต่ คือเหตุผลนี้ฮะ เหตุผลที่เลเวลของเศษไม่เพียงพอ แต่ถ้าสมมติว่ามันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่อีก เราก็ต้องย้อนไปที่เหตุผลที่ 1 เพื่อเอาเหตุผลที่1อ่ะมารองรับ ว่า quest มันอาจจะ bug ผมคิดว่า quest เนี่ยไม่น่าจะมีเพิ่มเติมหรือสอดแทรกเข้ามาอีกแล้วสำหรับตัวเก่าๆมันน่าจะจบแค่นั้นจริงๆเนาะ โอเค เราไปดูกันต่อนะครับ ต่อมาผมจะแนะนำในส่วนของmap ในการฟาร์ม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นการฟาร์ม Material แล้วกันเนาะ ว่าการฟาร์ม Material เนี่ย Material คืออะไร Material คือสิ่งที่เราจะต้องเอาไป อัปเกรดในส่วนของmutation นะฮะ training ability และ size ทุกคนจะหาจาก map ไหนกันบ้าง ก็คือนะครับ 641 1281 2561 5,000 11,000 และ World Boss ซึ่ง World Boss เนี่ยจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนให้เครดิตซะมากกว่า เพราะว่ามันเป็น map ที่มันได้ทุกตัวในเกมเนาะคำว่าได้ทุกตัวในเกมอ่ะ ส่วนใหญ่ที่ได้เราจะไม่ค่อยได้ร่างใหญ่ๆกัน อย่างเช่นร่างพวกโจเกสหรือร่างพวกเวล 2,000 5,000 อะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยได้ มันจะได้แบบร่างกระจ้อยเวลต่ำกว่า 600 อ่ะ เราจะได้พวกนั้นซะมากกว่า Boss World ก็เลย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ คนจะไม่ไปตี เราจะเลยไม่ค่อยเห็นคนไปตี Boss World กันซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่อ่ะ จะไปออกันที่ map 1,200ไม่ก็ 5,000 หรือ 11,000 ประมาณนั้นนะครับผมเนาะ อันนี้ผมก็จะแบ่งเป็น sec เนาะทั้งหมด 5 sec นะครับ ก็เริ่มจากอันที่เขียวเข้มสุดเนาะก็จะเป็น map เวลหมื่นกับ 2,500นะครับผม เวลหมื่นกับ 2,500เนี่ย มันจะได้ material ที่คล้ายๆกันเนาะ แต่ถ้าจะเอาดีสุดคือ map เวลหมื่นแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ไป map เวล2,000 ก็ได้ ทำไมผมไม่แนะนำ5,000 ล่ะ 5,000 เป็นตัวเลือกรองฮะ เพราะว่า 5,000 กับหมื่นเนี่ย มอนค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกัน ความแรงความโหดค่อนข้างอยู่ในระดับเกือบเท่ากัน ผมเลยแนะนำไป 2,000 จะดีกว่า เพราะว่า map 2,000 5,000 10,000เนี่ย ของ drop แบบมัน sec เดียวกันหมด ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนของที่ต่ำกว่า 2,000 ก็จะให้หาที่ map 1,200 ไปเลยนะครับ ก็จะสะดวกกว่านะครับผมเนาะ โอเค ไปกันต่อนะครับ ต่อมาผมจะแนะนำการอัปเกรดนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเนาะก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะเผื่อใครหาไม่เจอนะครับ <coughs> ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 แบบ คือในส่วนของ mutation training ability และ size เนาะซึ่งมันก็จะบอกอยู่แล้วว่าค่าของแต่ละค่าเนี่ยมันให้ค่าอะไร อย่าง mutation เนี่ยมันจะให้ anything ทุกอย่าง speed damage stack พื้นฐาน เพราะฉะนั้น 15/15 เนี่ยคนทำแต่อะไรล่ะที่มันเหมือนกัน คือ Honor กับเงินฮะ Honor กับเงินในเกมเนี่ย คือต้องใช้เป็นพื้นฐานอ่ะฮะ ต่อมาคือ Material กับ Data สองอย่างใช้เหมือนกันหมด สองอย่างนี้ต่างกันยังไงล่ะ สองอย่างนี้ต่างกันที่รูปแบบการอัพครับ ทุกคนเห็นด้านล่างไหม ด้านล่างจะมี Regular นะครับ Reinforce เนาะ Absolute นะ แล้วก็ Max ซึ่ง 2 อย่างหลังเนี่ย มันจะเป็นการใช้ Robux ในการเติม เนาะ ถ้าใครเงินเหลือก็ใช้ได้ Max ไปเลย Robux แต่ผมไม่ค่อยแนะนำ ผมว่าฟาร์มเองดีกว่า สนุกกว่า เออ เนาะ ก็คือ Regular เนี่ย จะใช้เป็น Mutation Gene นะครับ แต่ถ้าเป็น Reinforce จะใช้เป็น Reinforce Gene ต่างกันแค่นี้เลย Regular จะใช้เป็นแบบธรรมดาที่ drop map level 1,200 นะครับ แต่ถ้าเป็น Reinforce ขึ้นต้นด้วย Reinforce จะ drop ตั้งแต่ map level 2,000 เป็นต้นไปจนถึง 10,000 นะครับผมเนาะ โอเค แล้วเวลาอัพอ่ะ ให้กด auto นะ ไม่ต้องกด limit เพราะว่าถ้ากด limit มันจะกดอัพไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่า limit ของมันคือเท่าไหร่ เออ เราไม่มีทางรู้เลย เพราะมันอยู่ที่ดวงจริงๆ การอัพของแบบเนี้ยนะครับผม เนาะ โอเค ต่อมานะครับ คือในส่วนของtraining เนาะ training ก็จะเป็น damage กับ stat นะครับผมเนาะ เหมือนเดิมนะครับ พอเป็น regular เนี่ย จะใช้เป็น growth training growth เนาะ แต่ถ้าเป็น reinforce ก็จะเป็น reinforce growth เหมือนกัน หา map เวล1,000กับ map เวล2,000 เป็นต้นไปนะครับผม ต่อมานะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ability จะช่วยเรื่อง damage กับการ cooldown skill นะครับผมเนาะ ก็จะเป็น Digicode นะครับ แล้วก็ Reinforce Digicode นะครับผมเนาะ เหมือนเดิม Digicode ธรรมดา drop map เวล1,000แต่ถ้าเป็น Reinforce เมื่อไหร่ drop ตั้งแต่เวล2,000 เป็นต้นไปนะครับผม ต่อมานะครับ ส่วนสุดท้ายคือ size นะครับ size เนี่ย ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งทุกคน เพราะว่าอะไร การใช้ skill นะครับ ไม่ว่าดิจิมอนตัวนั้นจะมี skill วงกว้างแค่ไหน อาจจะมีถ้าทุกคนแบ่งเป็น sec อย่างเช่น 3 วง บาบามอน skill 1 limit วงของมันคือ 3 วงอย่างเงี้ย ถูกต้องไหมเออ แต่ถ้าพออัพไซส์เต็มอ่ะ มันจะ limit วงมากกว่าเท่าตัวนะ ก็คือเกือบ 5 เท่าถึง 6 เท่า วงมันจะเพิ่ม คือตัวใหญ่ skill ก็ยิ่งใหญ่อะประมาณนั้นนะครับผม ยิ่งตัวใหญ่ skill ที่เราใช้มันก็จะใหญ่ตาม ระยะมันก็จะกว้างขึ้นประมาณนั้นนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ธรรมดาคือใช้ Digital Core นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบReinforce ก็ใช้ Reinforce Core นะครับผมเนาะ อ่ะ โอเค การหา Material นะฮะ Material ในเกมก็จะมีทั้งหมด 9 อย่างเนาะ ซึ่ง basic เนี่ยจะเป็น 3 อย่างแรกที่มี drop เกือบทุก map นะครับผม คือ 3 อย่างแรกคือ Mutation นะครับ คือ Evolutor แล้วก็คือ Skill Digicode นะครับผมเนาะ ส่วน 3 อย่าง 6 อย่างหลังเนี่ยนะฮะ Reinforce อย่างที่ผมบอก Reinforce หาจากไหน Reinforce หาจาก map เวล 2,000 เป็นต้นไปนะครับผม แล้ว Training ธรรมดาล่ะหาจากไหน ก็หาจาก map เวล 1,200 นะครับผม หรือถ้าไม่เอา 1,200 ก็ map 600 คิดว่าก็น่าจะมีครับ แต่ถ้าจะเอาชัวร์ 1,200 ครับ map นั้นจะ drop เนาะ ส่วน Reinforce ก็ 2,000 เป็นต้นไป ถ้าเอาดีสุดก็ map เวล 10,000 ไปเลยนะครับ เนาะประมาณนั้นนะฮะ ไม่น่าจะมีใครงงนะครับผม หรือถ้าใครไม่มั่นใจว่า เฮ้ย map เนี้ยมัน drop อะไร เราเดินไปใกล้ๆกับดิจิมอนตัวนั้นครับ แล้วกด E มันจะชี้ครับว่าตัวนั้นจะ drop อะไรบ้าง แค่นั้นเลยนะครับ ไม่ยาก ต่อมานะครับ อ่ะ แนะนำตัว tank boss tank boss ในที่นี้คือ สามารถที่จะยืนตัวเดียวก็ได้ ยืนได้ทำ damage ได้ ผมแนะนำเป็นกันคูมอน ณตอนนี้นะ อันนี้คือตอนที่ผมอัดคลิปเนาะ เป็นการต่อยนะฮะ ใช้ skill 2 ในการ stun บอส คิซึนะบอสโวนะฮะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะ ว่า skill 2 มันเนี่ย สามารถ stun และมันเป็นการต่อยหมัดรัว พอมันต่อยหมัดรัวเนี่ย มันจะ stun แล้วไอ้บอสโวพวกเนี้ย มันตีเข้าทีละหนึ่งอยู่แล้วถูกต้องปะเราอะตีเข้าทีละหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกันคูมอนหรือ skill ที่มันรัวๆเนี่ย มันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะฮะ แล้ว skill หนึ่งของกันคูเนี่ย มี skill ที่หรือว่ามี ability เนี่ยที่มันสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบโจทย์ stun ได้ เพิ่มเลือดได้ทำ damage ได้ เนี่ย อันนี้คือผมยืนคนเดียวเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยจะมีคนมาแจมนะฮะ แต่ถึงจะไม่มีคนมาแจม มั่นใจได้เลยว่า ยืนคนเดียวยังไงก็ยืนได้ทุกคน มันเป็นตัวที่ดีมากนะ ถ้าใครจะตีบอสโวผมแนะนำว่าควรปั้นไว้สักตัว ซึ่งอันเนี้ยผมยังปั้นไม่เต็มนะ ผมยังปั้นไม่เต็มนะ ถ้าปั้นเต็มก็จะโหดกว่านี้อีก cooldown skill จะเร็วมากขึ้น เพราะอย่าลืมว่า ability ที่เราอัพอะมันจะมีในส่วนของ cooldown ด้วย เนาะ ส่วนข้อดีเนาะก็บอกไปแล้วอะเนาะว่ามีทั้ง skill stun มีทั้ง skill heal heal ตัวเองนะ ไม่ใช่ heal เพื่อน แต่ข้อเสียเนี่ยผมมองว่า skill มันไม่กว้าง มันไม่กว้างเลย skill มันเป็น skill ที่ แทงแบบแทงจริงอะตัวตัวหมัดเดียวอะ ประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้น มันเลยไม่เหมาะกับการเอาไปฟาร์ม ดิจิมอนที่เป็นวงกว้าง ถ้าเป็นดิจิมอนที่เป็นบอสเนี่ย บอสตาม map เนี่ย ถึงไหนถึงกัน แต่ถ้าเป็นเอาไปฟาร์มตัวเล็กๆเนี่ย แนะนำตัวอื่นดีกว่า นะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Shalmon X7 ซึ่ง X7 เนี่ย ผมได้อัพในส่วนของ Training Ability Size และ Mutation ตันทุกอย่างนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าเป็นตัวยืนบอส ถ้าเทียบกับกันคูมอนยืนเฉยๆเนี่ย ไหวไหม ไหว ไหว ไหวแบบไหวมากฮะ แต่ในไหวในที่นี้ผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้กับ Boss World นะครับ แต่ถ้าเป็นบอสทั่วไปตาม map เอาไว้ยืนได้เลย ยืนเฉยๆแล้วให้เพื่อนตียังได้เลย นะฮะ ซึ่ง skill 2 จะเป็น skill เนี่ย ปาดอย่างเงี้ย เนาะ ส่วน skill 3 เนี่ย จะเป็น skill ที่เอาไมค์ ออกมาทุบ เอ้ยมันเอาไมค์ตั้งมั้งแล้วก็ชาร์จ มันจะเป็นวงอะ่ะ ถามว่า skill แรงไหม แรงนะฮะ ดูฮะ ครึ่งหลอดนะฮะ สำหรับบอสออดิเนมอนเนาะที่ใครหลายๆคน ก็อ่วมอยู่เหมือนกันนะสำหรับออดิเนเนี่ย มันดีมากเลยนะทุกคน เนี่ย เป็นไง ถือว่าดีนะ ยืนได้เนาะ แล้วก็ skill ก็แรงนะฮะ แต่ข้อเสียของมันเลยคือ เหมือนเดิมครับ ไม่แนะนำให้เอาไปฟาร์ม monster ตัวเล็กๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill มันไม่ได้วงกว้างแบบ กว้างแบบกว้างมหาศาลอะ ทุกคนเข้าใจใช่ปะ คือถ้าสามมันอะมันเป็นวงที่ เป็นวงกลม เห็นปะ ทุกคนจะเห็นใช่ไหม เห็นนะ เดี๋ยวนะ ผมหาก่อน เนี่ย อันเนี้ยวงมันจะเป็นวงแค่เนี้ย ทุกคน วงมันจะเป็นวงขาวแค่เนี้ย เพราะฉะนั้นถ้า เอาไปตีกับ monster ตัวเล็กๆเนี่ย ผมว่าไม่แนะนำให้เอาไปตี เพราะว่าวงมันจะได้แค่นี้ ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่วงใหญ่กว่านี้เอาไปฟาร์มได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นบอส map ทั่วไป หรือเป็นบอสที่อัญเชิญใน map อะ ถึงไหนถึงกันสำหรับ X7 แนะนำครับ แนะนำอีกตัวหนึ่งเนาะ โอเค ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวฟาร์มเนาะ ตัวฟาร์มผมจะยกมา 3 ตัวนะครับ โดยตัวแรกผมจะยกมาเป็นในส่วนของ XRX เนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า ตัวที่ผมยกมาทั้งหมดอ่ะ ผมยังไม่ได้อัพตันสักตัวยกเว้นชาวมอน X7 นะครับผมเนาะ ซึ่ง skill 1ของ XR เนี่ย ก็จะเป็น skill พุ่ง นะครับ เป็นพุ่งเขียวๆ เดี๋ยวทุกคนดูนะ นี่มันจะเป็นพุ่งแบบนี้ ถามว่าเคลียร์มอนได้ไหม ได้ในระดับหนึ่งฮะ ส่วน skill 2นะครับ จะเป็น skill ที่ เป็นการยิงเลเซอร์แบบนี้เนาะ ก็คล้ายๆกับ skill 1แค่ไม่ได้พุ่งไปข้างหน้า ส่วน skill 3นะครับ จะเป็น skill ปักดาบนะ แบบนี้ วงกว้างไหม วงกว้างมากทุกคน เนี่ยแหละคือ skill ฟาร์มเว้ย skill ฟาร์มของ Examon X นะครับผม วงจะกว้างประมาณนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันนี้ยังอัพไซส์ไม่ตัน และยังไม่ได้อัพไซส์ด้วย คำถามคือ ถ้าอัพไซส์ตัน วงนี้จะกว้างไหม กว้างฮะ แล้วกว้างกว่านี้ด้วย มันจะเก็บได้เกือบทั้ง map เนี่ย ถ้าเป็น map เล็กๆนะ ประมาณนั้นเลยนะฮะ ส่วนต่อมาคือ skill อันนี้นะ skill สุดท้าย skill 4เนาะ เดี๋ยวทุกคนรอดูระยะมันนะฮะ ดูนะ นู่น จากเนี่ยไปถึงนู่น ถามว่าระยะไกลไหม ไกลโคตรเลยนะทุกคน ไกลมากเลยนะ ถามคือถ้า ขยายตัวใหญ่ขึ้นล่ะ มันปาดเกือบ <laughs> โอ้โห ก็เยอะอยู่นะทุกคน เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนลองเอาไปทบทวนดูว่า เฮ้ย หรือว่าฉันจะปั้น XR ดีวะ มันเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวให้สำหรับทุกคนเหมือนกัน ถ้า ออดิเนรู้สึกว่า เอ้ย ปั้นยากจังเลย บาบามอน X รู้สึกปั้นยากจังเลย Examon ก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวครับผม ส่วนข้อเสียเนาะ skill ที่มันใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะ cooldown นาน ถ้าเทียบกับ2ตัวที่ผมจะกำลังจะแนะนำมันเนาะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน และก็ เวลาฟาร์มเนี่ย ฟาร์มได้แค่ map ที่เป็น จะบอกว่าไงอะเป็น map ที่เป็น map เรียบเท่านั้นอะถ้าเป็น map ที่เป็นแบบยึกยือเป็นแบบ เป็นชั้นอย่างเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าด้วย skill มันอะมันถูกออกแบบมาให้ใช้ในที่ราบ ประมาณนั้นฮะทุกคนก็ลองเอาไป เก็บไปคิดดูเนาะว่าเอ้ยจะปั้นดีหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะส่วนต่อมาเนาะปีกดำของใครหลายๆคนที่ทุกคนต้องการ คือออดิเนมอนเนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนต้องการไม่ว่าจะ อะไรอะผ่านไปกี่ยุคนะออดิเนมอนเป็นคนที่ เป็นตัวที่ทุกคนต้องการมากเลยอะ หนึ่ง ฟาร์มเร็วถามว่าฟาร์มเร็วกว่าบาบาเอ็กไหมตอนแรกผมเถียงเลยนะว่าเอ้ยไม่เว้ยแต่พอผมนึกไปนึกมาเอ้ยมันจริงว่ะ เดี๋ยวเพราะอะไรทุกคนดูนะฮะ skill 1นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนเนาะ skill 1 skill 3นะครับจะคล้ายๆกันคือยิงเลเซอร์นะครับผมส่วน skill ที่2จะเป็น skill ปล่อยฝนลงมานะครับส่วน skill ที่4นะคะจะเป็นการปล่อยกิกี้เนาะพุ่งออกไป ตามตัวดิจิมอนตัวนั้นนะครับผมเนาะซึ่ง trick เนี่ยในการเล่นในคอมเนาะ กด skill 1หรือ skill 3ก็แล้วแต่นะครับให้ตามด้วย WASD และหมุน กด skill 1 WASD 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 หมุนอยู่งั้นอะ มันจะเป็นวง มันจะหมุนเป็นวงเลยแต่อันนี้ผมอัดในโทรศัพท์เนาะ ใน iPad ก็อาจจะหมุนยากเนี่ยมันจะหมุนแบบเนี้ย ถ้า WASD ในคอมจะหมุนเร็วกว่านี้ มันจะเก็บเรียบ มันจะเก็บเรียบเลยเนี่ยทุกคนดูความเร็วในการชาร์จไว้นะแล้วจำภาพนี้ไว้นะ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูการชาร์จมันไว้นะ skill ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ยิงนะฮะ skill ฝน นะฮะ skill ฝนถามว่ากว้างไหมกว้างมากนะทุกคนดูดิ พอๆกับ XR อันนี้ยังอัพไม่ตันอย่างที่บอกนะครับ พอๆกับ XR เลยถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ skill เนาะอันนี้ก็จะเป็น skill ยิงเหมือนเดิมเนาะใช้ SD หมุนได้นะครับ ส่วน skill เนี้ยเมื่อก่อนอ่ะอันเนี้ยผมลองกดไกลๆแล้วนะแต่มันเป็นระยะใกล้อ่ะมันไม่ยอมไประยะไกลสำหรับ ท่า ที่4นะฮะ เนี่ยมันไประยะเนี้ยหมดเลยอ่ะ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ skill อาจจะถูกปรับเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคนจำภาพเมื่อกี้ไว้นะที่มันหมุนน่ะที่มันชาร์จ skill หมุนน่ะโอเคส่วนข้อเสียเหมือนเดิมครับ เหมาะกับ map ที่เป็น อะไรอะ map ราบ ถ้าเป็น map ที่เป็น map เป็นชั้น skill 2จะเหมาะฮะ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ skill เดียวไง มันจะไปทันอะไรกับคนอื่นถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นไปดูตัวสุดท้ายกันครับ คือในส่วนของ Babamon X นะครับผม Babamon X นะครับ skill แรกเนาะเป็น skill ที่ จิ้มเลย นี่ อ่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม อย่างที่ผมบอกว่าตอนนั้นมีคนบอกว่า ออดิเนฟาร์มเร็วกว่าบาบามอนในเรื่องของ skill ตอนแรกผมก็เถียง แต่พอผมได้มาดูอันนี้จริงๆ มันจริงฮะ มันคือเสี้ยววิแบบเสี้ยววิจริงๆ ทุกคน ทุกคนดูนะ มันชาร์จแบบชาร์จนานมาก แล้วมันค่อยป้าง กลับกันถ้าออดิเนมอนล่ะ มันปาดไปหมดแล้ว นี่แหละ คือข้อเสียเล็กๆน้อยๆหน่อยที่มัน เป็นข้อด้อยที่มันต่างกันอะแต่ถ้าสมมุติว่า มันกด skill 1แล้วมันไปเลยอะอันนั้นก็จะโกงไปถูกต้องปะมันต้องมีชาร์จหน่อย ส่วน skill 2เนี่ย มันจะจ่อหัว1ตัวแล้วระเบิดนะฮะ ส่วนใครที่อยู่ข้างๆก็คือตุยไปพร้อมกัน skill 3เหมือนกันครับ จะเป็นการปล่อยมือออกไป หลังจากปล่อยมือออกไปจะเป็นคริสตัลอยู่บนหัวระเบิดเหมือน skill 2ครับ ใครที่อยู่ข้างๆก็คือจะระเบิดไปด้วยกัน นะครับผม เนาะประมาณนั้น ส่วน skill 1เป็น skill เขาเรียกว่าอะไร skill ที่เป็นจุดขายของบาบา X เลยนะครับ คือ ดิจิมอนที่อยู่ในระยะของมันเนี่ย ถ้าโดน skill 1ไป มันจะจ่อหัวเรียงตัวเลย แล้วก็ระเบิดปึ้ม แค่นั้น นี่แหละคือ skill ฟาร์ม ถามว่าถ้าตัวใหญ่ ระยะจะไกลขึ้นไหม ไกลขึ้นครับ แล้วมีอีกตัวนึงแต่ผมไม่ได้เอาภาพมาก็คือบาบาเนี่ยแหละ มันคือในส่วนของบาบามอนธรรมดานะฮะ มันจะมี skill หนึ่งเหมือนกัน ที่เร็วยิ่งกว่า บาบา X อีกเนาะ แล้วถ้าอัพตัวใหญ่ ระยะก็จะไกลขึ้นอีก ประมาณนั้นเลย เนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวฟาร์มเนาะ ทุกคนก็เอาไปตัดสินใจเอา แต่ส่วนตัวผมเชียร์ ถ้าเชียร์เอาจริงๆนะ ยังไงผมก็เชียร์บาบา X ผมรู้สึกว่า มันฟาร์มได้ง่ายอะถ้าพูดกันตามตรง บาบา X map เรียบได้ map ขรุขระ map เป็นชั้นได้ เพราะ skill 1อย่างที่บอกมันไล่ตามหัวเลย ประมาณนั้นเลย ทุกคนก็เอาไปตัดสินใจเอาแล้วกันว่ามือใหม่เนาะ เอ้ย ฉันจะทำตัวอะไร หรือว่ามือใหม่ที่แบบว่า ฉันจะซื้อ ให้มันตันเลยอ่ะ ฉันจะซื้อตัวไหนดี ก็เคยมีคนถามเหมือนกันนะว่า เอ้ยพี่ครับ ผมจะซื้ออ่ะ ให้มันตันเลยตัวหนึ่งอ่ะ จะซื้อตัวไหนดี ผมก็แนะนำบาบาไป เพราะว่าบาบามันเอาไปฟาร์มต่อให้ตัวอื่นได้ไง ก็ เอาไปคิดกันนะครับ ต่อมาเนาะ ของที่แนะนำควรซื้อสำหรับ มือใหม่ละกัน ก่อนอื่นเลยคือ SVIP ผมแนะนำอย่างเดียว SVIP 799 อันเดียวจบ อันเดียวคือมันรวมทุกแพ็คอยู่ในอันเดียวแล้วอะ จบเลยอันเดียว แล้วหลังจากนั้นคุณจะไปเติมดิจิมอนตัวไหนก็ anything jingle bell ของคุณนะฮะ ประมาณนี้ฮะ สำหรับ ซีรีส์สั้นวันนี้ ผมว่าน่าจะคลายข้อสงสัย หรืออาจจะช่วยไกด์ให้กับมือใหม่ ได้หลายๆคนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณมือใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้เก่าด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมอีกนะฮะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์นะฮะ หรือจะไปคอมเมนต์ในคอมมูของ YouTube ที่เป็น Digimon Series สั้นก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน